ใครมีกระสุนลูกซองบ้างครับ
ผมขอเพิ่มเลือดหน่อย
นี่นี่
Let's not meet our maker today,
มีครับ
okay?
เพียบเลย
ผมได้แล้ว
มี snipe ปะอืม snipe
มีครับ
กับลูกเก้า
เพียบเลยลูกเก้าสี่ร้อยกว่านัด
จริงๆผมต้อง โยนกระสุนให้เพื่อนปะเนี่ย
พอแล้วพอแล้วก็ก็ถ้าเพื่อนขอก็โยนให้เถอะ
เออผมอยากได้ rifle ammo ครับผม
ไม่ให้ครับ
อันนี้
<laughs>
ผมผมกดห้าได้เลยปะ
ห้าห้าอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ถ้าเกิดจะให้กระสุนกดเอ่อตัว
มัน
ไอ แล้วก็คลิกขวา
อืม ที่กูกดห้าไปแล้วอ่ะ
คลิกขวาติดเลย
นั่นนั่นเป็นการเท แค่ตัวเองเฉย
อ๋อ
ตอนนี้กระสุนทุกอย่างเต็มนะครับผมดูซิว่าอัปเกรดอะไรปืนได้บ้าง
ๆโอเคโอเคงั้นเก็บละ เอาวะมีคนเปิดแล้ว
อยากอยากได้กระสุนผมวางไว้ให้แล้ว
ได้ครับอ๋อผมเก็บไม่ได้แล้วครับเต็มแล้วครับ
ได้ได้ เต็มแล้วเต็มแล้วเก็บเลยเก็บเลย
อุ้ยกระตุก แบกนิดหน่อย อุ้ยมีนกอีกแล้วนกบวกนก
There.
เนี่ยยิงนกนี่เหรอ
อย่ายิง
เฮ้ยเราอยู่ใกล้ safe zone อยู่ยิง
ขยันยิงจังเว้ย
ผม
ได้
ผมเห็นแล้วผมอยากยิง
แต่มันเปลืองกระสุน
ผม หวาดเสียว
เฮ้ยตรงนกมีมีเงินด้วย
นะเก็บไปดิเก็บได้เก็บไป
อยู่ใกล้นกมากเลย
ก็เดินระวังระวังเอาเลยครับ
ยิงตอนหูดับแม่ง อ่าอันเลยเพราะนกเนี่ยนะเสียงนกเนี่ยนะ
โห มันไม่มี scope อ่ะมันไม่แม่นเลยอ่ะ
มันจะวิ่งเหมือนเดิมป่ะหรือว่าไง
วิ่งไปก็ได้
อะไรนะ
ครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย
Anyone else feel a chill?
มันโหลดผีเฉย
ไว้ไม่ได้วะติดจุดนี้
อุ้ย
เอา
ใครโดนกระเด็น
มันวิ่งวิ่งทันปะวะไม่ทันแล้ววะ
ไม่น่าไม่น่าทันละ
ฮะ
จุกเอาแล้วกัน
เอาแย่แล้วผมไปอยู่หลังมัน
เอาไปเลยเลยไปเลย
อยู่นี่ แป๊บนึงวางไว้ก่อน
วิ่ง
ระวังนกข้างหลังนะ
เฮ้ยมีนกด้วยลืมไป
โอ้ยซอมบี้ขวางทางผมไว้
ลาก่อนนะทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกทรงกลมๆหนาม
เอ้าเวรกรรม
ผมร่วงก่อนคนแรก
ไปยิงคุณออฟเฉย
เอาเหรอ
เออ
มันตีผมไปโดนนกอ่ะ
เออเข้าใจเข้าใจ
ครับ
ไม่เป็นไรบอสหนีไปแล้ว
เออซอมบี้เรายิงมันได้นี่หว่า
อุ้ยมาก่อน
ยังยัง
Need a moment to
เอาว่า
เฮ้ยขอบคุณครับ
You're gonna be okay.
A little self-care.
ลง
This face? This is my grateful face.
Mm-hmm.
เฮ้ย
I thought they were dying out.
Doesn't matter right now. Let's concentrate on getting back to Fort Hope.
มีระเบิดขวด ตรงนี้นะครับผม
Molotov!
มีใครเก็บได้บ้าง
I'll take it.
ผมเก็บละ
โอ้ยโอ้โห
Reloading!
วิ่งไป
Reloading.
Mom, please! You need to take better care of that room.
This way!
Yeah!
เปิดประตูนี้ผีมานะ
Never know when I might need this.
มันต้องเปิดแหละ หรือเปล่าวะ มันต้องเปิดแหละ
โอ้ตัวอะไรมาว่ะ
Did you see it? Did you see it?
Couldn't really miss it, man!
Team, a little help, please.
พระเจ้า
No
โอ้โห
Stop your blubbering.
Angelo, down! Not on my
Greatly appreciated.
ตื่นตื่นกันตื่นกัน
เพื่อจอ
ตื่นตื่นตื่น
จอมัน
You the best.
เกิน
Won't take a second. You'll be good as new.
Shotgun.
Thank you, Christine.
Thank you.
โอเคเดี๋ยวมาแป๊บ
ได้เลยครับ
Well, what do you know?
อ้าวเข้ามาเจอเลยวะเนี่ย
เจอตัวใหญ่วิ่งมาเฉยเลยครับผม
Lucky I was here.
ตอนนี้ผมกำลังนอน
I got you, Evangelo.
อยู่มาก็บึ้มใส่หน้าเลย เฮ้ยอะ
I owe you one.
ครับผม
Walker, you gonna take care of that?
ไม่ได้ใช้กระสุนนี้
Be a cold day in hell when you assholes get the better of me.
Scared? They better be.
ข้างหน้ามีตัวใหญ่ตัวนะ
Keeping that for me.
Cover me. Reloading.
มีอะไรไหมไม่มี
เออเลือดเลือด
Ammo here. I'll take this.
ใช้ ดีกว่า
Need to fix myself up.
นอนไปไหนวะอ๋อ
Hold still.
Glad you got my back, man.
ไอห้องนี้ปลดล็อกไหมครับ ผม
That is not budging.
ปลดเลยปลดเลยปลดเลย อันนี้ต้องใช้ทูคิดเปิด
We need to take care of that.
ต่อยไม่ได้
อืมงั้นผมขอปื้ดก่อนละ
รัวแล้วมันอุ้ยเอาว่า
สดชื่น
Come on.
ต้องเปิดแล้ววะสี่ร้อยไม่เป็นไร จ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้วกัน ชิวๆอืมสวย
คุณโป้มาปื้ดครับ
ครับ
เติมเลือดครับ เติมเลือดเนี่ยครับกล่องพยาบาล
Always feels good when I see a first aid cabinet.
เนี่ย
อ๋อ
Except when I need it.
ใช้ สี่ร้อย บาทกับการเติมแม็ก เอช พี
ได้ครับงี้แฮปปี้ครับ
คุณช้างเติมเลือดไหม
ไม่เป็นไรผมมีอยู่
คุณช้างไม่ปื๊ด
เอาวะ
This don't feel right at all.
We gonna do this? Let's do this.
เดี๋ยวมันจะมีไอตัวใหญ่โผล่มาใช่ไหมครับ
น่าจะมีน่าจะมี
โอ้
Oh shit! It's fast!
กลับเข้าไปในหลุมเดิม
โอ้ยไอ้พวก
Need to reload.
Fuck. Timing is everything.
อุ้ยมาแล้ว
I must be crazy.
ยิงมัน
Damn, you stink. Ammo!
แตกแล้ว
เอาวะ
เดี๋ยวผมกลับไปฮิวตัวเองครับ
Watch out!
ได้
เดี๋ยวลดให้ครับ
Keep at it, people!
See? You made a big fuss and noise over nothing. Now
อุ้ย
you're gonna die!
โดนเลย
Come on! What did I ever do to you? Out of ammo!
เออมีกระสุนไอ้สามขีดให้ผมหน่อยไหมครับ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
That's your
โดนด้วยเหรอ
Hell yeah!
Gotta reload.
กระสุน
Looks worse than it is.
เอากระสุนเลย
เออ
ขอ snipe ขอ snipe หน่อย
ได้ครับ
ไรเฟิล sniper
Mm, my packs don't look like nana sauce. Give or take a few cats.
ขอไอ้กระสุน
Looks like you could do with some extra rounds here.
ครับ
ลูกเก้ามีปะ
มีครับมีเพียบเลย
Anyone want this?
เอาหน่อยเอาหน่อย
Take this.
Need that.
พอละพอละ
พอแล้วใช่ไหมครับงั้นเก็บ
อืม
เก็บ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 
I'll take it.
โอ้ซอมบี้มันไม่ได้จะมีหนามทุกตัวป่ะครับ
ไม่มันเป็นมันเป็น corruption card
Just a little bit further.
อืม
มีหนามก็คือ <laughs> นั่นแหละ corruption card
นะ <laughs> มันมันมีหนามมันน่ากลัวมาก
Still got it.
Holy shit เออ
เฮ้ยอืมผมสังเกตเห็น item
Not far. There's a passable route over Washington Bridge.
One final push is all we need.
Please, don't say that word, man.
ไปแต่
Final. It's got such a finality about it.
โอ้โหเออ
มีพยาบาลตรงนี้นะ
First aid cabinet for those in need.
Tread carefully.
โอ้งั้นใครเลือดน้อยต้องใช้ถอยแน่นอน
ผมใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าถ้าถ้าใช้แล้วมันเปอร์เซ็นต์เลือดมันจะเพิ่มขึ้นไหม
Max เอช พี น่าจะขึ้นด้วยนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิด
ถ้าเป็นที่ถ้าเป็นที่ปืนอะขึ้น
เนี่ยครับ ถ้าเป็นอันเนี้ยคุณโป้ขึ้นครับ Max เอช พี ขึ้นเลยด้วยเหมือนกัน
แต่มีแค่มีแค่นั้นเดียวที่ทำให้ max เอช พี ขึ้นก็คือไอ้ปืนนั่นแหละ
ตู้ปืน
Reloading.
ลูกซอง
Ammo here.
เต็มนะครับ
เดี๋ยวเก็บไปให้
Damn, that feels good.
โอ้เย่
Easy.
เอาวะ easy เอา
กด
ตกใจนึกว่าเป็นไหน